ครับขอสวัสดี FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของผมนะครับ ทั้ง 38,000 กว่าท่านจะ 39,000 ท่านแล้วนะครับในนี้ FC ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเพราะผมอัญเชิญพระเครื่องสำคัญของประเทศไทยของเราและเป็นพระเครื่องที่เก่าแก่มากๆนะครับ อีกองค์หนึ่งของช่องเรานะครับ นี่คือพระกริ่งถือบัวนะครับ ของวัดปราสาทบุญญาวาสเขตดุสิตกรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่งผมวางท่านตะแคงไว้ลักษณะแบบนี้นะครับ อาจจะเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้ กระดาษหนุนท่านไว้นะครับ เพื่อให้ง่ายนะครับ ต่อการเข้ามารับชมนะครับ จะได้เห็นทุกส่วนทุกด้านขององค์พระ นี่คือพระกิ่งสำคัญนะครับ ซึ่ง เป็นลักษณะของพระพุทธรูป นะครับพระกิ่ง ฐานเป็นพระกิ่งฐานเป็นดอกบัวกลีบขึ้นและกลีบลงเป็นลักษณะของพระกิ่งนะครับ มีกริ่งห้อยอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือข้อสังเกตนะครับ และบางองค์อาจจะมีกริ่งที่อยู่ตรงอุดอยู่ที่ใต้ฐานนะครับ มีเสียงดัง อันนี้ พระหัตถ์ขวาถือหรือประคองดอกบัวนะครับ พระหัตถ์ซ้ายวางที่พระเพลาหรือหน้าตัก เป็นลักษณะที่สำคัญนะครับ และตรงพระนราชหรือหน้าผากมีจุดตรงนี้นะครับ พระพักตร์ยิ้ม พระพักตร์ ทรงแย้มพระโอษฐ์นะครับ พระพักตร์สดชื่นนะครับ สดใสนะครับ แต่พระเนตรหลับลงนะครับเหมือนปฏิบัติสมาธินะครับ นี่คือลักษณะพิเศษนะครับและเป็นพระที่เข้มขลังมากของวัดปราสาทบุญญาวาสเขตดุสิตกรุงเทพมหานครที่จะสร้างเมื่อปี 06 นะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ สวยชัดมากๆนะครับ แล้วก็ขึ้นเงานะครับมีเงาสะท้อน ตามที่ FC เห็นนะครับ ผมคงไม่ต้องอธิบายรายละเอียดว่า สวยชัดขนาดไหนเพราะคราบ ตะไคร่ตะกันที่ขึ้นจาก องค์พระนั้นนะครับเป็นธรรมชาติมากๆแสดงให้เห็นว่าองค์ท่านเก่าแก่มากๆนะครับปี 06 แล้วมาถึงปัจจุบัน 2567 ก็ โอ้ น่าจะนะครับ 50 กว่าปีแล้วนะครับ ซึ่งถือว่า ยาวนานมากสำหรับพระเครื่องสำคัญองค์นี้นะครับ เพราะฉะนั้น ผมจึงเรียน FC ว่าพระเครื่องสำคัญแต่ละ รายการที่ผมได้รีวิวนั้นนะครับพระเครื่องส่วนใหญ่ของเราจะเป็น พระเก่าแก่ทั้งนั้นนะครับ พระใหม่ก็ FC เห็นตามนั้น ถ้ารีวิวพระใหม่ก็แสดงว่าเป็นพระใหม่นะครับตามที่ ช่องของเราได้ทำไลฟ์ลงไปนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม แล้วขอให้การรับชมของท่านจงได้รับอานิสงส์จากการรับชมครับ เข้ามารับชมแล้วก็ ช่วยแชร์ต่อและส่งต่ออย่าชมคนเดียวช่องของเราเป็นช่องของ Public Channel นะครับ ช่องสาธารณะ นั้นต้องรับชมพร้อมๆกันและเชื่อมั่นว่า FC จะได้รับสิ่งดีจากการเข้ามารับชมในไลฟ์นี้แน่นอนนะครับ ยิ่งส่องไฟเข้าไปใกล้องค์พระเท่าไหร่ก็ยิ่งสวยชัดเจนมากๆนะครับ ในรายละเอียดไม่ต้องอธิบายนะครับ ให้องค์พระท่านอธิบาย องค์ของท่านเองว่า ท่านสวยงามโดดเด่นขนาดไหนนะครับ ผมรีวิวเหรียญแล้วก็สลับทุกรายการที่เรามีนะครับพระกิ่งช่องเรามีหลาย มากนะครับหลายเกจิมาก เรารีวิวไปยังไม่ถึงครึ่งเลยนะครับตอนนี้ช่องของเรามีพระเครื่องประมาณ10 ถึง 50,000 รายการครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะทยอยทำเช็ครีวิวนะครับเช็คไลฟ์ บางครั้ง บางรายการก็จะรีวิวซ้ำเช่นเหรียญหลวงพ่อขาวครับ เพราะว่าได้รับความนิยมมากๆเดี๋ยวลงจากพระกิ่งสำคัญลำดับนี้ก็จะเป็น รายการองค์หลวงปู่คงหลวงปู่หลิวนะครับ แห่งจังหวัดนครราชสีมาสำหรับหลวงพ่อคูณนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหลังนะผม พลิกไปให้ชมด้านหลังนะครับพลิกให้ชมด้านหลัง ด้านหลังสวยชัดเป็นลักษณะเป็นเอกลักษณ์ของวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับ กรุงเทพมหานคร FC เห็นแล้วก็คงไม่ต้องอธิบาย หลวงพ่อโนอีนะครับส่วนยอด เรือน พระเกศาขมวดแบบนั้นนะครับผมขมวดเป็นลักษณะแบบ พระพุทธรูปนะครับทั่วไปนะครับ แต่มีความเป็นเอกลักษณ์ของพระกริ่งที่เห็นได้ชัดเจนมากๆนะครับ ซึ่งมีพิมพ์สวยงามนะครับ พิมพ์สวย ชัดเจนในรายละเอียด คงไม่ต้องอธิบายนะครับ นอกจากให้องค์ท่านอธิบายเอง และก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมหลายหมื่นท่านเลยที่เข้ามารับชมในเวลาพักผ่อนในเวลานี้นะครับ ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมในเวลานี้ ขอให้ได้อานิสงส์จากการเข้ามารับชมในไลฟ์นี้อย่างเต็มที่นะครับ ผมจะทยอยรีวิวนะครับทยอยรีวิวไปเรื่อยๆครับ จนกระทั่งถึงเวลาประมาณ 21:30 น.ผมจะได้เข้าพักผ่อน ในค่ำคืนนี้เนื่องจากมีภารกิจต้องปฏิบัติราชการ แต่เช้านะครับในวันพรุ่งนี้ ได้ขอบคุณทุกท่านนะครับใกล้จะถึงวันที่ 2 สิงหาคม วันแม่แล้วนะครับขอส่งสิ่งดีกับทุกท่านนะครับ และในวันแม่แห่งชาตินี้ผมอาจจะต้องรีวิวเหรียญสำคัญ ในหลวงรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ หรือพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับใน พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอกรมพระสว่างควัฒนวรขัตติยนารีนะครับ และทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดีนะครับ เดี๋ยวผมจะได้รีวิว ให้ FC ได้รับชมเรื่อยๆนะครับ รีวิวเรื่อยๆครับเพื่อให้เห็นคุณค่าของพระเครื่องมหามงคลจากพระจอม แล้วครับผมขออนุญาตปิด stream นะครับ แล้วก็ขึ้นรีวิวรายการต่อไปนะครับ